สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก็จะมารีวิว putty ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวที่เปลี่ยนสีได้ตามความร้อนนะ ดูสีดั้งเดิมในกระปุกก่อนนะคะ จะออกสีม่วง เอาออกมาก่อนนะ อันนี้แม่เคยรีวิวไปนะ จะเป็นสีเหลือง พอเราไปใส่ไปโดนความร้อนสีก็จะเปลี่ยนใช่ไหม ครั้งนี้ดูสิ สีสวยมากเลย สีม่วงออกม่วงชมพูอะค่ะ เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าพอไปโดนความร้อนนะ สีมันจะเปลี่ยนเป็นยังไงนะ พัตตี้นี่นะคะ ก็เหมือนที่แม่เคยบอกนะ มันก็จะเป็นคล้ายๆสไลม์ที่แม่เรียกว่าสไลม์อเมริกานะคะ แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยจะไม่แห้งไม่แข็ง เปิดทิ้งเอาไว้มันก็จะไม่แห้งไม่แข็งนะคะ ไม่เหลวไม่เปลี่ยนสภาพนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปนะ เนื้อ putty ตัวที่ความร้อนเปลี่ยนสีได้เนี่ยค่อนข้างแข็งนะคะ แข็งกว่าตัว magnetic ตัวที่เป็นแม่เหล็ก ตัวที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยจะนิ่มนวดง่ายกว่า อันนี้จะค่อนข้างแข็ง ดูนะแม่กดนานๆนะ แล้วมือเรามีความอุ่นนะ สีก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ดูออกไหม เดี๋ยวถ้าไม่ออกเดี๋ยวแม่ใส่ไมโครเวฟร้อนๆจะได้ดูออกชัดๆแล้วก็เขาก็จะกระเด้งได้ค่ะเวลาโยน แม่โยนให้ดู ทีนี้เราดูเนื้อกันสักพักนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะแบ่งครึ่งหนึ่งเอาไปเข้าไมโครเวฟนะ ดูสิเดี๋ยวแม่จะเอาอันนี้ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวมานะ มาแล้วค่ะ สีสวยมากเลย อุ่นๆเลยนะเนี่ย แม่เข้าไมโครเวฟประมาณนาทีกว่าๆนะคะ ดูสิ สีสวยอะ มา นี่เอามาเล่นกันดีกว่าพอเข้าไมโครเวฟมานะคะ จะนิ่มขึ้นด้วยค่ะ จากตอนที่เย็นๆอยู่เนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะ พอไปเข้าไมโครเวฟมาก็นิ่ม โอ้ยสีนี้ถูกใจอะ ตอนแรกนะคะ แม่เข้าไปแป๊บเดียวก่อน 30 วินาทีนะคะ สีก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ เปลี่ยนนิดเดียวดูไม่ออก แต่พอเข้าเพิ่มไปอีกนาทีนึงนะ ก็ออกมาสวยเลย นี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ สำหรับน้องๆที่สงสัยว่าพอสีเปลี่ยนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อใช่ไหมคะ มันจะกลับมาสีเดิมไหมหรือยังไง เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะกลับมาเป็นสีเดียวกันนะคะ มีน้องมาคุยกับแม่นะ บอกว่าจริงๆแล้วตากแดดก็ได้ โดนแดดสีก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน แต่พอดีว่าแม่อยากให้เห็นกันชัดๆ แล้วก็เร็วๆใช่ไหม ก็เข้าไมโครเวฟซะเลย มีสีก็ยังเป็นริ้วอยู่เลยนะคะ เล่นไปเรื่อยๆเขาก็จะกลับมาเป็นสีเดิมค่ะ สำหรับพัตตี้นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องหวายนะคะ ที่ส่งมาให้แม่รีวิวนะ สำหรับใครที่สนใจ putty ก็ติดต่อที่ทางน้องหวายได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดของน้องหวายไว้ที่รายละเอียดวิดีโอนี้ข้างล่างนะคะ นี่สวยจังเลยดูสิ พออุ่นแล้วเล่นง่ายขึ้นค่ะ อุ่นแล้วนุ่มขึ้น ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะคะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ